จุดมุ่งหมายเนี่ยก็คือว่าต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในบริษัทเราว่าบริษัทเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะดูแลเขาได้นะครับทำบัญชีได้ถูกต้องแม่นยำอยากได้ลูกค้าเยอะใช่ไหมครับน่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นแล้วก็ในด้านของพันธสัญญาเนาะนะครับในด้านของความมั่นใจนะครับที่ ลูกค้าเนี่ยอยากได้จากเราเนาะนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าโอเคอยากขายดีนะครับอันนั้นก็เป็นลักษณะ money color เนาะนะครับอาจารย์จะให้สีนะครับที่เป็นสีแบรนด์ของเราเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปทำเป็น personal color นะครับเป็น brand color นะครับก็ ในโลโก้ของเรานะครับ ใน สีแฟนเพจนะครับสีตัวเรานะครับที่เราจะถ่ายรูปโปรไฟล์ที่จะลงในเพจสีแฟนเพจนะครับในด้านของรูปโปรไฟล์เนาะนะครับรูปโปรไฟล์ก็ให้สีเนี่ย มันอยู่ใน3สีที่อาจารย์จะให้เนี่ยนะครับ เพื่อจะให้คนเนี่ยจำแบรนด์เราได้จากสีนะครับเพราะว่า สีเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่สายตาเห็นนะครับแล้วก็ลูกค้านะครับพอเราใช้บ่อยพอเนี่ยนะครับลูกค้าก็จะจำแบรนด์เราได้จากสีนะครับเหมือนคนจำแบรนด์โคคาโคล่าได้จากสีจำแบรนด์ Starbucks ได้จากสีพอเห็นสีเขียวถ้าเกิด Starbucks เป็นสีอื่นเนี่ยคนอาจจะไม่เข้านะถ้าเกิดเขาไม่ได้ประกาศก่อนตอนนี้นะครับดังนั้นในด้านของสีเนี่ยพอเราใช้บ่อยพอนะครับ เราใช้บ่อยพอเนี่ยมันจะกลายเป็นแบรนด์ของเรานะครับพอลูกค้าเห็นสีปุ๊บเขาก็จะจำว่าโอเคอันนี้คือแบรนด์ของเราเลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวอาจารย์ให้ สี เอาสีแรกที่ขายที่ไอ้นี่ก่อนละกันนะครับสีที่ทำให้ ขายดีไม่ทราบว่าคุณสรนนท์ได้เข้าไปดูในกลุ่มหรือเปล่านะครับ ลอง search กลุ่มดูก็ได้นะเป็นชื่อเดียวกับสีการตลาดนะครับ อาจารย์ได้เอา บทเรียนนะครับที่คุณโจนะครับคุณโจบาวเวอร์ที่เป็นที่ปรึกษาการตลาดของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็บิลคลินตันเนี่ยนะครับเอามาลงในกลุ่มเลยนะครับอาจารย์ไม่กล้าเปิดเป็นสาธารณะมากเพราะว่ามันเป็นแบบลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับมันอาจารย์ได้ทุนมานะครับแล้วก็คอร์สเนี่ยเขาขายเกือบแสนนะครับแต่อาจารย์เอามาลงนะครับแล้วก็จะมีเรื่องสีการตลาดนะครับซึ่ง สีหนึ่งนะครับที่สำคัญมากแล้วก็เป็นสีที่อาจารย์เนี่ยจะแนะนำให้ทุกคนนะครับใช้ในทุกธุรกิจนะครับนั่นก็คือสี ที่คุณโจเรียกว่าสี Money Color นะครับหรือว่าสี อาจารย์จะเรียกว่าสีดูดซับนะครับเป็นสีที่เราใช้แล้วเนี่ยนะครับคนจะอยากจะซื้อของกับเรานะครับ อยากจะซื้อของกับเราอยากจะช่วยสนับสนุนนะครับอยากจะอบอุ่นนะครับแล้วก็เป็นสีที่คุณโจได้ test แล้วนะครับ จากที่เขาทำการตลาดเขาเคยเป็นที่ปรึกษาการตลาดให้สตีฟ จ็อบส์เนี่ย8 ปีนะครับแล้วก็ ลองไปดูในโปรไฟล์เขาครับ แอนโทนี โรบินส์นะครับทีฮาร์ฟเอเคอร์พวกนี้เป็นลูกศิษย์ก็หมดเลยนะครับ ถ้าอาจารย์ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับว่ามี mentor คนไหนที่ได้จะ testimonial จากประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบิลคลินตันเขียน testimonial ให้เขานะครับว่า ให้เขาว่าในการที่เขาปรึกษาเป็นที่ปรึกษาการตลาดให้นะครับ ดังนั้น แล้วก็สีเนี่ยนะครับเข้ามาจากการที่วิจัยนะครับไม่ใช่มาจากการที่เขาคิดเอาเองนะครับเขาทำการ test ในด้านของการตลาดเนี่ยมา 30 กว่าปีนะครับ เป็นที่ปรึกษาของวอลต์ดิสนีย์คือเยอะมากนะครับ ลองไปดูนะครับ ดังนั้นนะครับเขา test มาแล้วนะครับว่าสีที่ทำให้ใส่แล้วเนี่ยนะครับที่มีอยู่บนตัวแล้วเนี่ยครับ เวลาเราขายสินค้าเนี่ยขายดีที่สุดนะครับ ก็คือสีชมพูนะครับ สีชมพูเรียกว่าเป็น money color หรือว่าเป็นสีดูดซับนั่นเอง ดังนั้นอันนี้เป็นสีแรกเลยที่อาจารย์จะแนะนำนะครับ แต่ว่าสำหรับบริษัทบัญชีเนี่ยอาจจะเป็นสัดส่วนที่ไม่เยอะนะครับ เป็นตัวที่เสริมเฉยเฉยๆเพื่อจะช่วยเรียกลูกค้านะครับ แต่ คุณสลมนต้องใช้เฉดสีนะครับ ที่มันตรงกับโทนสีของเรานะครับ อาจารย์จะทำให้ดูนะครับ อันนี้นะครับเป็นเฉดสีชมพูนะครับของโทน winter นะครับของโทน winter หรือว่าโทนธาตุน้ำนะครับ อาจารย์ เดี๋ยวคุณสลมนลองดูนะครับ ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะลองเทียบ 2 โทนนะครับ อันนี้เป็นของ winter นะครับ แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือเทียบสีเนาะที่สั่งมาจากแคนาดานะครับ เป็น color analysis เวลาทำเทียบสีเนี่ยนะครับ ก็จะ ใช้พวกนี้นะครับ มาเป็นเครื่องมือนะครับ อันนี้นะครับเป็น เฉดสีชมพูนะครับของ คนที่เป็นเรียกว่าโทนสี summer นะครับ หรือว่าคนธาตุดินนะครับ คนสีธาตุดินนะครับ ไม่เกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดเนาะนะครับ เนี่ยพออาจารย์ใส่ลงไป อะไรเกิดขึ้นเห็นไหมฮะ เพราะว่ามันขัดกับเฉดสีเนี่ยมันไม่ตรงกับโทนสีของอาจารย์นะครับ หน้าอาจารย์จะ drop ลงทันทีเลยนะครับ แล้วก็จริงๆจะให้คุณสารมนคุณสารมนลองทายเอาดีกว่านะครับ ว่าระหว่างสองสีนี้ครับ อันนี้โทนสี summer นะครับ เนื่องจากเป็นศาสตร์ของฝรั่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโทนสี winter นะครับ สองสีนี้นะครับ คิดว่าอันไหนที่มันเป็นโทนสีของอาจารย์นะครับ จริงพวกโทนสีเนี่ยมันจะมีบุคลิกของมันด้วยนะครับ เนี่ยทำให้ดูนะครับอันนี้เป็น summer นะครับ จะได้ไม่งงเนาะนะครับ หรือว่าธาตุดินเนาะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น โทนสี winter นะครับ โทนสี winter อันไหนที่ทาบลงไปแล้วเนี่ย อาจารย์มีออร่านะครับ อันไหนทาบลงไปนะครับ ออร่าดับ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ถ่ายได้นะครับหนึ่งสองสาม ดูออกไหมครับ ดูออกไหมครับคุณสรนนท์ นะครับ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์เฉลยแล้วกันนะครับมันอาจจะ สีเข้มใช่ไหมครับใช่ครับ เพราะว่า อันนี้เป็นโทนสีนะครับที่เฉดสีที่มันตรงกับโทนสีของอาจารย์นะครับดังนั้น สีที่จะให้ทุกสีเลยนะครับ ต้อง คุณสรนนท์ต้องมั่นใจว่ามันเป็นเฉดสีที่ตรงกับโทนสีของเรานะครับไม่งั้นมันจะทำให้หน้าเรา drop เนี่ยถ้าเกิดเราไปทำรูปโปรไฟล์เห็นไหมครับอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมฮะเนี่ย หน้าเซียวเลยเห็นไหมครับเนี่ยริ้วรอยมาเพียบเลยนะครับแล้วก็หน้าเหมือนกับว่าไม่มีเลือดเลยนะครับไม่มีพลังนะครับโดนดูดพลังไปหมดดังนั้นลูกค้าเขาเห็นเราเนี่ยเขาก็รู้สึกมีความรู้สึกไม่อยากซื้อแล้วนะครับเพราะว่าดูเราไม่มีพลังเลยนะครับเราจะดูแลงานเขาได้หรือเปล่าอะไรเขาเปล่าอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับก็จะ ออร่าจะมาเลยนะครับ fresh ขึ้นมาเลยนะครับงั้น ทุกสีที่จะให้นะครับเราต้องดูว่านะครับเฉดสีของเราเนี่ยนะครับ เป็นเฉดสีที่มันต้องตรงกับโทนสีของเรานะครับต้องตรงกับโทนสีของเรานะครับ แบบเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูภาพรวมเนาะนะครับอันนี้นะครับเป็นเฉดสีของโทนคนโทนสี winter นะครับหรือ ทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นของอาจารย์นะครับแล้วก็อันเมื่อกี้นะครับอันเมื่อกี้เป็น summer เนาะนะครับ เป็นโทนสี summer นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูก่อนเนาะนะครับจะได้เห็นภาพนะครับว่า เห็นสีเดียวอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็ไม่อยากเทียบให้ทุกสีเนาะนะครับเอาแถบสีให้ดูเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นโทนสีของ summer นะครับ เป็นโทนสีของ summer ของคน summer เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีผิวอมชมพูเนาะแล้วก็มีตาขาวที่หม่นนะครับ เวลาถ้าเกิด เราจะดูด้วยตัวเองเนาะนะครับเนี่ยถ้าเกิดอาจารย์เทียบไปก็คือเป็นทั้งแถบนะครับทุกสีนะครับในโทนสีของทำ summer เนี่ยนะครับอาจารย์เทียบไปหน้าอาจารย์จะตายเลยนะครับเหมือน Walking Dead นะครับเหมือนคนไม่มีเลือดนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ออร่าจะกลับมาทันทีนะครับ เบื้องต้นจะมีสีฤดูนะครับมีสีฤดูสีนะครับ ใช่นะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ summer เนาะนะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้สปริงนะครับอันนี้สปริง นะครับเป็นโทนสีสปริงนะครับมาทาบกับอาจารย์ก็เซียวเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย wash out เลยอันนี้หน้าเหลืองเลยนะครับเหมือนเป็นไข้เลยนะครับเป็นสปริงนะครับซึ่งมันไม่ใช่ โทนสีของอาจารย์อันนี้ อันนี้ autumn นะครับ ทั้งหมดมี 16 ประเภทนะครับเวลาเราวิเคราะห์เราจะวิเคราะห์เป็น 16 ประเภทนะครับ เนี่ย อันนี้เป็น autumn นะครับ autumn ก็ตายนะครับ หน้าเสี่ยวนะครับ เนี่ยถ้าเทียบกับ winter เห็นไหมครับคนละเรื่องเลยปริ้งขึ้นมาเลยนะครับงั้น ทุกสีนะครับมันต้องให้ตรงกับธาตุสีของเรานะครับตรงให้ที่สีของเราโอเคสีแรกนะครับคุณสรนนท์ก็คือว่าสีชมพูนะครับเพื่อจะดูดซับเนาะนะครับสีชมพูเพื่อจะดูดซับแต่ต้องเป็นเฉดสีชมพูที่มันตรงกับโทนสีของเรานะครับอันนี้อาจารย์ย้ำนะครับ แล้วก็ สีชมพูเนี่ยเป็นแค่สีเสริมนะตัวสุดท้ายนะครับแต่ว่าอาจารย์อาจจะ เอาสีที่3มาพูดก่อนเพราะว่ามันสำคัญที่สุดไงนะครับคือว่าสี money color เนาะ แต่ว่าสีหลักนะครับสีหลักเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเพื่อนะครับเพื่อ ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเพราะสีน้ำเงินเนี่ยจะสื่อสารในระดับจิตใต้สำนึกนะครับว่า เป็นสีแห่งความเชื่อมั่นนะครับในการเป็นสีแห่งความซื่อสัตย์นะครับเป็นสีแห่งความเชื่อมั่นนะครับในด้านของความมั่นคงนะครับในด้านของ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ ไว้ใจเราได้นะครับว่าเราเนี่ยนะครับจะดูแลนะครับ บัญชีของเขาเนี่ยนะครับโดยถูกต้องแม่นยำไม่ให้เขา แบบตรงไปตรงมานะครับไม่ให้เขาเนี่ยเดือดร้อนแน่นอนนะครับเหมือนกับว่าให้เขาเนี่ยเชื่อมั่นนะครับในองค์กรของเราว่าองค์กรของเราเนี่ยนะครับ คุณสารนนท์เนี่ยนะครับรับการทำบัญชีเนี่ยสามารถที่จะไป ดีลกับทางสรรพากรนะครับมีอะไรก็สามารถที่เคลียร์ปัญหาได้ให้กับลูกค้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับดูแลบัญชีไม่ให้ลูกค้าเนี่ยมีปัญหานะครับดังนั้นสีที่2เนี่ยนะครับซึ่งเป็นสีหลักนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับซึ่ง อาจารย์จะ เติมนิดนึงนะครับสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน ที่ดีที่สุดนะครับเฉดสีน้ำเงินที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับจะเป็นเฉดสีน้ำเงินที่ วิเคราะห์ในระดับ DNA เมื่อกี้อาจารย์ให้ดูเนาะที่เป็นฤดูสีเนี่ยนะครับทั้งหมดมี16ประเภทนะแต่ว่าถ้าเกิดจะวิเคราะห์แบบลึกที่สุดเนี่ยนะครับจะเป็นการวิเคราะห์แบบ DNA นะครับ วิเคราะห์ DNA คือวิเคราะห์ไปบน อวัยวะบนตัวเราเลยนะครับเช่นนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ ให้ไปสีหนึ่งเนาะนะครับ สมมุติว่า คุณสรนนท์ต้องการรู้ว่าสีดำในระดับ DNA นะครับซึ่งเป็นสีที่ไม่มีใครเหมือนเลยนะครับ ไม่มีใครเหมือนเลยนะครับ เพราะว่า เซลล์ DNA เราเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนนะครับให้ในแสงธรรมชาตินะครับในแสงธรรมชาติก็คือว่า 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3แล้วก็เป็นไม่ยืนกลางแดดนะหลบแดดเข้ามานิดนึงแต่ไม่ใช้แสงไฟใดๆทั้งสิ้นเนี่ยอาจารย์ใช้ ที่เห็นเปิดอยู่เนี่ยเป็นไฟที่ใช้สำหรับเทียบสีโดยเฉพาะนะครับเป็นหลอด ที่เป็น full spectrum lighting คือมีแถบสีที่มันครบนะครับ แถบสีที่มันครบนะครับ จากนั้น เวลาเทียบสีเนี่ยเรื่องแสงสำคัญที่สุดนะครับ ก็ให้เป็นแสงธรรมชาตินะ แล้วก็ อาจจะ ให้นะครับให้เพื่อนนะครับถ่ายรูปตาให้นะครับ หรือเราจะดูเองก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ อาจจะดูในกระจกนะครับ แล้วก็ใช้แว่นขยายนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ย ถ่ายรูปตานะครับ ให้ชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ขยายออกมาเนาะแล้วก็หาแถบสีอย่างเงี้ยนะครับ มาเทียบ ตาดำเรานะครับ มันจะมีขอบอยู่เนี่ย สมมุติว่าอันนี้เป็นตาดำนะครับ มันจะมีขอบตาอยู่นะครับ ขอบของตาดำนะครับจะเป็นสีเข้มๆนะครับ อันเนี้ยเป็นเฉดสีดำส่วนตัวของเราเลยนะครับ เราหาพวกแถบสีพวกนี้นะครับ มาเทียบดูว่ามันเป็นเฉดไหนนะครับอันเนี้ยจะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำที่ตรงกับ DNA ของเราเลยนะครับ แล้วก็เป็นสีอายไลเนอร์ด้วยนะครับ เป็นสีอายไลเนอร์เฉพาะตัวของเราเลยนะครับ เนี่ย การเทียบสีในระดับ DNA เนี่ยมันเทียบแบบนี้นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินที่เป็นในระดับ DNA ก็จะ เทียบจากอวัยวะบนตัวเราแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้บอกนะว่าเป็นอวัยวะส่วนไหนนะครับ เพราะว่ามันต้องมาวิเคราะห์ไงนะครับ ก็คือสีน้ำเงินเนี่ยมันอาจจะเป็นตั้งแต่สีเขียวอ่อนจนถึงม่วงแก่ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะทำรูปโปรไฟล์นะครับ อาจารย์แนะนำเลยเพราะว่ามันจะตรงมันจะสื่อตรงคลื่นพลังของเรามากที่สุดเนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่ย้อนดูเนาะที่เทียบสีให้ดูเนี่ยเพราะว่า สีพวกเนี้ยสีแต่ละสีเนี่ยมันจะมีคลื่นพลังของมันนะครับ ทุกอย่างเป็นในจักรวาลนี้นะครับเป็นคลื่นพลังทั้งหมดนะครับ แล้วก็สีแต่ละสีมันจะมีคลื่นพลัง ตัวเราเองก็มีคลื่นพลังนะครับ พอเฉดสีมันจูนตรงกับคลื่นพลังของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้หน้าเรามีออร่านะครับ มันก็จะทำให้หน้าเรามีออร่า อันเนี้ยจริงๆอันเนี้ยพวกเนี้ยมันจะมีหมดเลยนะครับ สีลิปนะครับ สีลิป สี blush on นะครับ สีลิป สี blush on นะครับ พวกสีผมนะครับ เนี่ยจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ สีผมที่สามารถทำได้นะครับ พวกสีสูทสีเสื้อนะครับ สีเครื่องประดับรองเท้ากระเป๋านะครับ เนี่ยมันจะอยู่ในนี้หมดเลย พอเราวิเคราะห์สีปุ๊บเนี่ย อาจารย์จะใช้คำว่าจะดีไหมถ้าต่อไปนี้เราจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอางหรือทำสีผมที่มันไม่เข้ากับเราอีกต่อไปนะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับ มันจะคลื่นพลังมันจะตรงกับเรา ถ้าแบบเนี้ยคลื่นพลังขัดนะครับ มันจะ ส่งผลให้เห็นในด้านในทางกายภาพเลยเนี่ยครับเห็นไหมครับ มันทำปฏิกิริยาปุ๊บนะครับ หน้าเรา drop ทันทีเลยนะครับ หน้าเราตายทันที เพราะว่ามันขัดพลังของเรานะครับทำให้ออร่าเราหายไปเลย มันไปขัดกับคลื่นออร่าเราไงนะครับงั้นในด้านของเฉดสีเนี่ยมันสำคัญนะครับ ต้องให้ตรงกับโทนสีเนาะนะครับ สีที่ 2 ก็คือสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีส่วนใหญ่เลยนะครับ ถ้าเกิดจะถ่าย ถ่ายรูปโปรไฟล์นะครับเป็นแจ็คเก็ตหรือสูทอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะแนะนำนะเพราะว่าเราทำบัญชีนะครับเราทำบัญชีเนี่ยนะครับเราก็ต้อง สร้างความเชื่อถือนิดนึงนะครับดังนั้นเราจะไปถ่ายรูปแบบก้องแก๊งอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ได้นะครับเราอาจจะต้องสร้างตัวตนนิดนึงนะครับให้เราดูเป็นมือโปรนะครับอาจจะต้อง อย่างน้อยก็ต้องคาร์ดิแกนนะแต่ว่าถ้าแจ็คเก็ตก็ดีเลยนะครับมันก็จะเพื่อใช้เป็นรูปโปรไฟล์นะครับเพื่อจะให้เขาเนี่ยเชื่อมั่นเรานะครับว่าโอเคเรามือโปรนะถึงเราจะรับจ้างทำแต่เราเป็นแบบมือโปรนะครับ เราจะไม่เหมือนรับจ้างทำทั่วไปนะครับคุณมั่นใจเลยนะครับว่า ของเราเนี่ยเราดูแลเท่ากับบริษัทบัญชีใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับใช้ในด้านของเรียกว่าสไตล์คลาสสิกนะครับสไตล์คลาสสิกก็คือเป็นสไตล์ที่ เราไม่ต้องใส่เครื่องประดับมากอะไรเงี้ยนะครับเป็น corporate นะครับให้ดูเป็นมือโปรเนาะนะครับแล้วก็สีที่3นะครับที่อยากจะให้มีนะครับบนตัวก็คือ สีแดงนะครับสีแดง ในโลโก้เนาะนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินแล้วก็ สีแดงนะครับสีแดงแล้วก็สีชมพูนะครับ สีแดงเนี่ยก็เป็นสีเสริมเหมือนกันนะครับกับสีชมพูนะครับจริงๆอาจารย์ให้ไปสี่สีแล้วกันนะครับให้เป็นสี่สีนะครับ มันจะมีสีหนึ่งที่เอามาใช้ก็ดีมากนะครับเอามาใช้ก็ดีมากเพราะว่าสีแดงเนี่ยมันจะเกี่ยวกับในด้านของ commitment นะครับคือ จะเกี่ยวในด้านของพันธสัญญานะครับอันนี้ถ้าเกิดเรากลับไปดูใน วิดีโอที่คุณโจสอนที่เขาโค้ชของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย สังเกตไหมฮะเมื่อ2วันที่แล้วนะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็ใส่ไทสีแดงถ้าเกิดติดตามข่าวนะครับคุณสนนติดตามข่าวเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ใส่ไทสีแดงนะครับไปอาริโซนานะครับซึ่งไปเยี่ยมโรงงานหน้ากากแต่ว่าตัวเองก็ไม่ใส่โอเคนั่นคือโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่เขาใส่ไทสีอะไรใส่ไทสีแดงจริงๆไม่ได้อยากไปเยี่ยม โรงงานหน้ากากเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าไปเพราะว่าพื้นที่นั้นเนี่ยนะครับเขาต้องการเสียงนะครับจริงๆไปหาเสียงนะครับเขาใส่ไทสีแดงเพื่อเวลาหาเสียงเนี่ยเขาจะใส่ไทสีแดงเพื่อจะ ต้องการ สร้างนะครับความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดอะสิ่งที่เขาหาเสียงเนี่ยเขาทำได้แน่นอนนะครับในเรื่องของพันธสัญญางั้นสีแดงก็อยากให้เป็นสีรองนะครับ สีรองที่อาจจะมากกว่าสีชมพูนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเป็นสีที่แรงนะครับ แต่เพื่อจะสร้างนะครับ สร้างในด้านของ พันธสัญญาให้ลูกค้าได้เห็นว่านะครับเราเอาจริงเอาจังกับงานเรานะครับเราพูดแล้วเราทำได้แน่นอนเนี่ยสีแดงมันจะสื่อแบบนี้นะครับของ passion นะครับในด้านของความเอาจริงเอาจังนะครับว่าเราไม่ปล่อยงานอยู่เละแน่นอนนะครับอันนี้อาจจะใช้ในเสริมในด้านของพวกเครื่องประดับหรืออะไรก็ได้นะครับให้อยู่บนตัวเรานะครับ เพื่อจะ สื่อตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่ควรเยอะมากเพราะว่ามันเป็นสีที่แรงมากเดี๋ยวมันจะผลักลูกค้าออกนะครับ เป็นสีที่กระตุ้นอารมณ์นะครับ แล้วก็สีที่4นะครับที่จะให้ก็คือสีขาวนะครับ สีขาวซึ่งอาจจะมาในรูปของ ถ้าเกิดเป็น ใส่สูทก็อาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตข้างในสีขาวเนี่ยนะครับ แล้วก็มี อาจจะมี เครื่องประดับสีแดงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีสีชมพูผสมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ คือว่าไม่ต้องให้มันแบรนด์มากเนาะไม่ใช่แบบว่าน้ำเงินขาวมันก็น่าเบื่อนะครับ ให้มีสีแดงเพิ่มด้วยเพื่อจะที่จะ กระตุ้นนะครับ เหมือนกับว่ากระตุ้นอารมณ์ลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเราเนี่ยมี passion นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะน่าเบื่อมากไปไงนะครับ สีขาวเนี่ยมันอันนี้มันจะสื่อในด้านของความบริสุทธิ์นะครับ ว่าเราโปร่งใสนะครับ มันก็จะเหมาะนะครับในด้านของบริษัทบัญชีนะครับ เป็นสีที่เรารักษา balance นะครับ เป็นสีที่รักษา balance นะครับ รักษาสมดุลนะครับ เราก็เหมือนกับเรารักษาสมดุลระหว่างลูกค้ากับสรรพากรนะครับ ให้มันเปลี่ยนลงตัวได้นะครับ ก็เป็นสีที่ดีที่มีนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสีสีนะครับหลักๆนะครับ ก็สีหลักเลยนะครับ ที่เยอะที่สุดก็คือสีน้ำเงินเนาะเดี๋ยวอาจารย์สรุปให้นะครับ2ก็คือว่าเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวเพื่อจะสื่อในด้านของความโปร่งใส แล้วก็ในด้านของการที่เราจะรักษาสมดุลระหว่างลูกค้ากับสรรพากรเนาะนะครับ สีที่ 3 ก็คือว่าสีแดงนะครับ สีแดงก็คือในด้านของการที่ เรา จะ make commitment กับลูกค้าเนาะให้ว่าลูกค้าเนี่ยนะครับ ให้เชื่อเราว่าโอเค เราเนี่ยสามารถที่จะรักษาคำพูดนะครับ ดูแลเขาได้แน่นอนนะครับ คุณไม่ต้องห่วงเลยเรา passion นะครับ เราตั้งใจจริงเราเอาจริงเอาจังนะครับ ที่จะดูแล บัญชีของคุณนะครับไม่ ให้คุณไม่เดือดร้อนนะครับ เราก็จะแนะนำคุณด้วยนะครับว่าโอเค ค่าใช้จ่ายแบบไหนมันโป่งไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันไหนควรจะเพิ่มอันไหนควรจะลดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเป็นตัว option เสริมเนาะนะครับ ที่เราจะ เสริมให้ลูกค้าได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะไปคุยในเพจได้เนาะถ้าเกิดเปิดเพจหรือว่าเอาถ้าเกิดยังไม่เปิดเพจนะ ก็ ให้ความรู้ใน Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดเพจเราก็จะยิงโฆษณาได้ไงนะครับ เข้ากลุ่มลูกค้าที่เราต้องการนะครับ มันก็ เดี๋ยวนี้ Facebook ก็เริ่มค่าโฆษณาวันละประมาณวันละ 32 บาทก็ยิงโฆษณาได้แล้วนะครับ ถ้าเกิด area เราไม่กว้างเราก็ยิงเฉพาะเขตนะครับ เฉพาะเขต เขตที่เราอยู่ที่เราต้องการรับลูกค้านะครับ แล้วก็ระบุได้นะเป็น small business หรือว่าเป็น คือไอตัวอะไรอะ ตัว target นะครับ เป้าหมายเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกได้ละเอียดพอสมควรนะครับ ในด้านของ Facebook นะครับ ก็อาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วนะครับ ในด้านของ ถ้ายิงโฆษณาอะไรเงี้ยนะครับในของ ถ้าสนใจนะเดี๋ยวอาจารย์จะไปหาลิงก์มาให้นะครับของสภาอุตสาหกรรมหรืออะไรเนี่ยนะครับเขามีสอนอยู่เขาจ้างวิทยากรมาสอนฟรีเลยนะครับเป็นกลุ่ม สอนให้ small business นะครับในการที่จะทำตลาดออนไลน์เนี่ยนะครับก็มีเรื่องของการเปิดเพจอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าสนใจเดี๋ยวอาจารย์ จะเอาลิงก์มาแชร์ให้เนาะนะครับแล้วก็ในด้านของการหาเฉดสีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดยังไม่รู้นะว่าโทนสีของเราเป็นโทนไหนเนี่ยนะครับ อาจารย์มีทำคลิปวิดีโอไว้เนาะนะครับ วิธีการที่จะหาได้ง่ายด้วยตัวเองเนาะในขั้น ใน2ขั้นแรกเนาะทั้งหมดกว่าจะไปถึง DNA เนี่ยนะครับวิเคราะห์ทั้งหมด5ขั้นตอนแต่ว่าอาจารย์สอนในคลิปเนี่ยก็คือวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันวิเคราะห์ได้แค่2ขั้นตอนเพราะว่าถ้าเป็นขั้นตอนที่3มันต้องเริ่มใช้เครื่องมือแล้วนะครับมันต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับ ต้องมีการทดสอบเครื่องมือนะครับสามารถทำตัวต่อตัวหรือออนไลน์ก็ได้เนาะนะครับเดี๋ยวอาจารย์แชร์ให้แล้วกันนะครับ ตอบคำถามไหมครับ มีอะไรที่จะถามเพิ่มไหมครับ คุณสรนนท์ นะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวอาจารย์เทียบสีแดงให้ก็ได้เนาะนะครับถ้าเกิดเป็นสีลิปเนาะนะครับ เนี่ยของ ถ้าเป็นคนโทนสีของอาจารย์นะครับ ถ้าอาจารย์ดูที่เป็นผู้หญิงนะแต่ อันนี้โอเคเราเทียบสีไอ้นี่ก่อนละกันนะครับ สีแดงนะครับสีแดง นะครับ สีแดงก็จะมีหลายเฉดนะครับ ก็ต้องให้แน่ใจว่าเป็นเฉดที่ตรงกับโทนสีของเรานะครับอันนี้เป็นของออทัมนะครับเป็นโทนสีของออทัมนะครับพอเวลามาเทียบนะครับ หน้าก็จะเซียวไปเลยเห็นไหมฮะเนี่ยมันขัดกับพลังของเรานะครับคลื่นพลังของเรานะครับ เดี๋ยวลองออกนะครับ1 2 3เห็นไหมครับว่าออร่ากลับมานะครับ ขอบคุณมากนะครับอาจารย์โอเคนะครับเนี่ยนะครับก็พวกนี้พอเรารู้เฉดสีเราก็ใช้กับสีลิปได้ด้วยเนี่ย ถ้าอาจารย์เทียบให้ดูก็จะเห็นเลยสองข้าง นะฮะเราก็จะรู้สีลิปเลยนะครับ ถ้าผิดเนี่ยนะครับมันปากมันจะเซียวไปเลยนะครับเหมือนซีดไปเลยเนาะนะครับโอเคนะครับ มีคำถามแล้วเนาะนะครับขอบคุณมากๆยินดีนะครับเดี๋ยวอาจารย์ไปหาลิงก์มาให้แล้วก็เดี๋ยวแชร์ให้นะครับ ทำอยู่แถวไหนครับคุณสรนนท์ เอา มือไปโดน แชร์ให้อาจารย์หรือยังแชร์ไลฟ์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ โอ้ เห็นนะครับมืออาจารย์ไปโดน รับทำบัญชีอยู่แถวไหนครับ ต่างจังหวัดเนาะโอเคครับได้ครับลองดูนะครับเนี่ยใช้แบบที่อาจารย์ ใช้แบบที่อาจารย์แนะนำไปเนาะนะครับมีอะไรก็ถามได้เนาะนะครับอันไหนช่วยได้ก็ช่วยกันเนาะนะครับ <laughs> โอเคนะครับไม่ทราบว่ามีใครจะถามอะไรเพิ่มไหมนะครับวันนี้คงไม่ได้ทำเรื่องแฟชั่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็เลื่อนไปไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับ <laughs> อาจารย์ก็กะมาเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าสีแฟชั่นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ไปพรุ่งนี้ละกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีคนที่มาถามก็อาจารย์อยากจะโค้ชให้แบบนี้มากกว่านะครับ ก็จะ ได้สอบถามแล้วก็ตรงเป้ามากกว่าเนาะนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนไปนะครับอาจารย์ให้ความรู้นิดนึงนะครับเตรียมมาจริงๆว่าจะพูดแต่ตอนแรกแล้วนะครับแต่พอดีคุณสรนนท์มาถามก็โค้ชไปก่อนดีกว่านะครับสำคัญกว่าเนาะนะครับในด้านของ สไลด์พวกนี้คือมันเป็นเรื่องของ general อยู่แล้วนะครับก็นะครับ อันนี้อาจารย์เอามาให้ดูเดี๋ยวถ้าเกิดอาจารย์ ทำคล่องแล้วนะครับก็จะ มาเป็นรูปให้บนในไลฟ์เลยนะครับก็จะได้ ใช้ได้บนมือถือเลยไม่ต้องไปผ่าน OBS ไม่งั้นก็จะเป็นสไลด์นะครับดูแล้วมันไม่ค่อยโอเคเนี่ยในด้านของ emotion นะครับ ว่านะครับสีแต่ละสีเนี่ยมันกระตุ้นอารมณ์ยังไงเนี่ยมันอ่านไม่ชัดอันนี้เดี๋ยวค่อยวันหลังละกันเดี๋ยวอาจารย์มาโชว์ให้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัวที่สำคัญถ้าเกิดเราจะทำเว็บไซต์นะครับ ถ้าเกิดเราทำเว็บไซต์นะครับก็จะเป็นงานวิจัยนะครับว่าสีไหนนะครับเวลาเป็นปุ่มกดซื้อนะครับในเว็บไซต์เนี่ยนะครับสีไหนที่จะกระตุ้นนะครับ คนเนี่ยจะซื้อมากที่สุดนะครับก็จากผลวิจัยเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับถ้าเกิดเราใช้ปุ่มสีแดงเนี่ยคนมีโอกาสที่จะปั๊ม กดซื้อนะครับกดสั่งซื้อได้มากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราจะทำเว็บไซต์หรือว่าทำปุ่มให้ลูกค้ากดสั่งซื้อเนี่ยนะครับให้ใช้สีแดงเป็นหลักเลยนะครับสีที่2ก็คือสีเขียวนะครับรองลงมานะครับสีแดงเนี่ย 20% นะครับสีเขียว 19% นะครับแล้วก็สีน้ำเงินรองลงมา 18% สีส้ม 17% นะครับแล้วก็สีอื่นๆเนี่ย 10% สีดำ 9% แล้วก็สีเทาเนี่ย 7% นะครับเนี่ยเป็นในด้านของสี ปุ่มกดนะครับให้ปุ่มกดสั่งซื้อนะครับดังนั้นเรื่องสีมันก็สำคัญนะครับใช้สีผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ทำให้การสั่งซื้อเราลดลงได้นะครับเพราะว่า สีมันไม่กระตุ้นอารมณ์นั่นเองนะครับสีแดงเนี่ยที่เหตุผลเนี่ยมันคือมันเป็นสีที่กระตุ้นอารมณ์นะครับเราเข้าไปอยู่ในห้องสีแดงนะครับหัวใจเราจะเต้นเร็วขึ้นความดันเราจะสูงขึ้นนะครับสีมันจะมีคลื่นพลังของมันเนาะนะครับ โอเค งั้นมีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เป็นอาจารย์อยู่สวนสุนันทาสอนบัญชีด้วยอ๋อดีเลยดีมากเลยครับงั้นก็ เราสอนในเพจได้ด้วยก็ดีเลยนะครับ คุณสรนนท์นะครับก็จะดีมากนะครับเพราะว่าเราเป็นอาจารย์อยู่แล้วนะครับงั้นทำให้คนรู้จักเรานะครับยิ่งเขายิ่งเชื่อมั่นเรานะครับเขายิ่งเชื่อมั่นเรางั้นแต่ว่าเราต้องมีตัวตนไงนะครับเราต้องมีตัวตนให้เขารู้ว่าเราคือใครนะครับ เพราะว่าการซื้อของสมัยเนี้ยนะครับ สินค้าเนี่ยมันเหมือนกันหมดแล้วนะครับมันแทบไม่มีจุดเด่นแล้วนะครับแต่ว่าคนเนี่ยจะซื้อกับคนที่คุ้นหน้าที่อาจารย์เชียร์ที่จะให้ทำเพจเนี่ยนะครับแล้วก็เอาหน้าเราออกกล้องเนาะอาจจะไม่ต้องทำไลฟ์ก็ได้นะถ้ายังไม่กล้านะครับแต่ว่าถ้าเป็นอาจารย์อยู่แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะนะครับ ทำเป็นคลิปวิดีโออย่างเงี้ย ก็แบบสอนให้ความรู้ไปนะครับเพื่อให้คนเห็นหน้าเราว่าโอเค คนเนี้ยนะครับคุ้นหน้าแล้วก็ถ้าเราเป็นอาจารย์อยู่แล้วเขาจะยิ่งน่าเชื่อถือเนาะนะครับงั้นโอกาสที่ได้ลูกค้ามากขึ้นเนี่ยอาจารย์คิดว่าดีเลยแล้วก็ใช้ในด้านของ Facebook เนี่ยนะครับยิงโฆษณาเอานะครับเพื่อจะไปเจาะกับคนที่เขาไม่รู้จักเราไงนะครับว่าเราเป็นอาจารย์ทำบัญชีอย่างเงี้ยนะแต่ก็ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเนาะนะครับ